เมื่อไหร่ก็ตามอ่ะเราลดรายจ่ายลงได้สิบบาทมันก็มีเงินสำรองฉุกเฉินอีกสิบบาทคือพวกลอตเตอรี่เนี่ยผมอยากให้ตัดทิ้งไปเลยแล้วเปลี่ยนไปซื้อสลากออมสินสลากธอสสลากธกส คือได้ลุ้นเหมือนกันได้ลุ้นสามล้านได้ลุ้นสิบล้านแต่แน่ๆก็คือเงินมันอยู่พวกเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยตัดทิ้งหมดแค่ห้าสิบบาทแต่เรามาคำนวณจริงๆอ่ะก็
ทั้งเดือนเท่าไหร่แล้วเออเป็นพันเลยอ่ะ
ก็เดือนหนึ่งก็ พันห้าปีหนึ่งก็เป็นหมื่นนะเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้คือเงินสำรองแน่ๆขอให้ทุกคนมีการการออมแล้วก็สำรองฉุกเฉินให้ได้ระดับแบบ
อ่าใช่
หกถึงสิบสอง เดือนถ้าวันนี้เราเราสร้างเงินออมไม่ได้เนี่ยในอนาคตเราก็จะอยู่อย่างยากลำบากมันจะลำบากกว่าปัจจุบัน
อืม อ่า นักวางแผนการเงินเตือนเร่งเก็บเงินฉุกเฉินไว้สิบสองเดือน แล้วเราจะทำยังไง วันนี้มาฟังคำแนะนำจากคุณวิโรจน์ตั้งเจริญนายกสมาคมนักวางแผนการเงินไทยสวัสดีค่ะพี่วิโรจน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณหลิน
ค่ะวิโรจน์คะวันนี้เราอยากจะพูดถึงเรื่องของการวางแผน ในยุคที่เศรษฐกิจชะลอตัวอย่างนี้เนี่ย เราควรจะมีการปรับเปลี่ยนการวางแผนการเงินยังไงบ้างอะคะ
ก็ต้องบอกว่าในในรอบนี้เนี่ยเศรษฐกิจชะลอตัวลงแน่นอนแล้วก็คงจะเห็นชัดเจนในช่วงประมาณไตรมาสสามไตรมาสสี่
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ ปีหน้าก็ยังเป็นปีที่ยังมีความท้าทายผมก็ให้ให้โจทย์ว่าทุกคนนะควรจะต้องเริ่มจากการบริหารรายรับรายจ่ายให้ดี
ค่ะ
นะครับพยายามเพิ่มระดับการออมให้ได้
อืม
ไม่ว่าจะมี รายได้เท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเราทุกคนต้องต้องเตรียมรับมือโดยการเพิ่มระดับการออมเพื่อสร้างเงินออมฉุกเฉิน นะ
อืม
สำคัญที่ทำไมต้องสร้างเงินออมสำรองฉุกเฉินเนี่ยก็เพราะว่าอันที่หนึ่งเราไม่รู้ว่ารายได้เราจะ ลดลงไปอีกหรือเปล่าเมื่อไหร่ก็ตามอ่ะเราลดรายจ่ายลงได้สิบบาทมันก็มีเงินสำรองฉุกเฉินอีกสิบบาท
มันคือมันคือเป็นเป็นวิเป็นเป็นวิธีที่แบบเราได้เงินออมเร็วที่สุดก็คือการตัดรายจ่าย
ใช่ครับ
ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น
ทำวันนี้ได้ผลวันนี้
ทำวันนี้ได้ผลวันนี้
ครับแต่ส่วนของรายได้เนี่ยผมก็ยังอยากฝากท่านผู้ชมเหมือนกันว่าทุกคนน่ะอาจจะก็ต้องเราก็ต้องพยายามขยันให้มากขึ้นเพื่อรักษางานเรา
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับขยันให้มากขึ้นเพื่อเราจะได้มีเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นจากการประเมินผลงานอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งคนที่ทำธุรกิจก็พยายามจะต้องหาช่องทาง
อ่า ค่ะ
ให้มันหลากหลายมากขึ้น
ใหม่ๆ อืมอืม
นะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวเป็นหัวใจหลัก
ค่ะ
สำหรับเรื่องของการรับมือกับวิกฤตที่มันอาจจะมาขอให้ทุกคนมีการการออมแล้วก็สำรองฉุกเฉินให้ได้ระดับแบบ หกถึงสิบสอง เดือน เรามีเงินน้อยก็ก็เริ่มตั้งต้นได้นะครับจดรายรับรายจ่ายให้ดี
อืม อืม
นะครับสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นหรือจำเป็นน้อยอ่ะต้องตัดออกเราต้องสร้างเงินออมของเราให้ได้ถ้าวันนี้เราเราสร้างเงินออมไม่ได้เนี่ยในอนาคตเราก็จะอยู่อย่างยากลำบากมันจะลำบากกว่าปัจจุบันอันไหนที่แบบตัดได้ตัดเพราะว่าเราจำเป็นต้องตัดรายจ่ายบางอย่างเพื่อมาเก็บเป็น
อืม อ่า
เป็นเงินออมฉุกเฉิน
เงินออม
เกิดเหตุอะไรขึ้นมาข้างหน้า
อืม อืม
นะครับกระทบกับรายได้เราอะเราไม่รู้ว่า ท่านไหนจะจะต้องถูกออกจากงานนะครับท่านไหนจะต้องถูกลดเงินเดือน
ตกงาน เออ ค่ะ
เงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยมันจะเป็นเกราะกำบังระดับหนึ่งกลุ่มนี้เอาแผนแผนเรื่องการบริหารรายรับรายจ่ายเนี่ย
ให้ได้ก่อน
เป็น เป็นแผนสำคัญที่ต้องที่ต้องทำแล้วก็ฝึกทำอย่างเครื่องดื่มต่างๆเหล่านี้มาดื่มน้ำเปล่าได้นะครับพวกเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยตัดทิ้งหมดนะ
อืม วันละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนั่นแหละก็วันก็บางคนบอกแค่แค่ห้าสิบบาทแต่เรามาคำนวณจริงๆอ่ะก็
ทั้งเดือนเท่าไรแล้วเออ
ก็เดือนหนึ่งก็
เป็นพันเลยอะ
พันห้าปีหนึ่งก็เป็นหมื่นนะเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้คือเงินสำรองแน่ๆ
อาใช่ อาค่ะ
ก็เลยอยากจะให้ลงมือทำจริงจังท่านที่เคยซื้อลอตเตอรี่ อะไรอย่างเงี้ยคือพวกลอตเตอรี่เนี่ยผมอยากให้ตัดทิ้งไปเลยแล้วเปลี่ยนไปซื้อสลากออมสินสลากธอสสลากธกส คือได้ลุ้นเหมือนกันได้ลุ้นสามล้านได้ลุ้นสิบล้านแต่แน่ๆก็คือเงินมันอยู่ นะแต่ถ้าเราไปแทงหวยไปซื้อลอตเตอรี่เงี้ยมันคือมันเสียไปเลยฟรีๆแล้วเราก็ไปอยู่บนความหวังโดยที่ไม่รู้จะมีหวังจริงหรือเปล่า ฝากท่านผู้ชมท่านที่ยังมีแบบผ่อนบัตรเครดิตอยู่
ค่ะ
นะครับ หรือแม้กระทั่งผ่อนสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าเป็นหนี้นอกระบบสิ่งที่ต้องทำก่อนก่อนเรื่องของการสำรองฉุกเฉินเนี่ยคือการเคลียร์หนี้พวกนี้ออก
อืม อา
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันมันจะไม่ไม่ทำให้เราสามารถมีการกำลังในการออมได้เพราะตัวนี้มันเป็นตัว
อืม
เรียกว่าตัวเหนี่ยวรั้ง
อืม
เป็นโซ่ตรวนน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ท่านที่ยังผ่อนบัตรเครดิตขั้นต่ำเงินที่ประหยัดค่าใช้จ่ายปุ๊บเนี่ยให้ไปใช้บัตรเครดิต
เอาไป เอาไปคืนก่อน
ถูกเพราะมันเท่ากับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เขาคิดเราอ่ะ สิบหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ อืม
ฝากเงินแบงค์ได้ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเอ่อก็ก็ฝากครับคือหนึ่งลดหนี้ลดหนี้ที่เป็นหนี้หนี้ดอกเบี้ยสูงซะ
อืม
นะครับเอ่อเสร็จแล้วเนี่ยก็เริ่มลดค่าใช้จ่ายแล้วแทนที่จะไปลดหนี้แล้วก็มาเก็บเป็นเงินออม
อืม ลดหนี้ให้ได้ก่อนเคลียร์หนี้ให้หมด
แล้วก็มา
แล้วถึงจะมาออม
ใช่ครับ เรื่องแรกเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เล่าไปแล้วก็คือทุกคนต้องต้องวางแผนการบริหารรายรับรายจ่ายให้ดี
ก็คือ อา
สร้างเงินสำรองฉุกเฉินให้ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วแผนที่สองเนี่ยเป็นแผนที่สำคัญสำหรับคนไทยทุกคนก็คือต้องเตรียมตัววางแผนเกษียณ
อืม
วิธีคิดเนี่ยก็คือเราต้องหาสมดุลรักษา balance ระหว่างรายได้ที่เรามีมาเข้ามาในแต่ละเดือนเนี่ยส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้จ่ายในปัจจุบัน
อืม
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไว้ใช้จ่ายในอนาคตตอนที่เราแบบวางมือจากการทำงานหรือ
ไม่มีรายได้แล้ว
ยามที่เราเกษียณอายุเพราะฉะนั้นมันต้องมันต้องบริหาร
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราสร้างแต่สุขวันนี้อย่างเดียวเนี่ยอนาคตยิ่ง เหนื่อยหนักเลยแล้วก็เรื่องของการต้อง วางแผนการจัดการความเสี่ยง
อืม ยังไงบ้างคะ
คือคือเรากลับต้องกลับไปเช็คดูอย่างคุณหลินเนี่ยเราก็ต้องเช็คเนี่ยเออเรามีบ้านบ้านบางบางคนอย่างเงี้ยผ่อนบ้านมาจนหมดแล้วเนี่ย
บ้าน แต่ไม่ได้ทำประกัน
ไม่ทำประกัน
อ่า
ทีนี้ถามว่าทำประกันเนี่ยมันหลายคนแบบเสียดายก็อยู่มาได้ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ถ้ามันเกิดเหตุขึ้นมานี่มันไม่คุ้มนะ
มันเสียหายหนักอืม
ถูกฮะเดี๋ยวนี้แหละแล้วปีนี้น้ำเยอะด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการการเช็คสอบ ทรัพย์สินเราว่ามันมีการทำประกันไว้แล้วอย่างเป็นสิ่งที่ควรทำแล้วก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพตัวเองให้ดี
ค่ะ
นะครับรักษาสุขภาพนะใครที่ใครที่
ค่ะ
เรียกว่ารายได้น้อยก็ต้องพยายามศึกษาพวกบัตรทองให้ดีแล้วก็ต้องใช้สิทธินั้นให้เยอะแล้วใช้เงินเราให้น้อย
อืม อืม อืม
นะครับคนที่ วางแผนการทำประกันสุขภาพก็ทำแต่ต้องแต่ต้องคอยเช็คว่าเออเบี้ยประกันเนี่ยอีกห้าปีจ่ายเท่าไหร่สิบปีเท่าไหร่เอาให้มันสมกับ
อืม อืม
รายได้เรา
อืม
ทำเกินตัวไปไม่มีประโยชน์
อ๋อ
นะครับแล้วเราก็อาจจะเป็นทุกข์อย่าลืมที่จะมองในเชิงของการบริหารการลงทุนด้วยจะลงทุนหุ้นเองหรือว่าจะลงทุนในกองทุนรวมก็ก็สามารถทำได้แต่ต้องศึกษาข้อมูล
อืม อยากจะให้พี่วิโรจน์ยกตัวอย่างแนะนำดูว่าไอ้การลงทุน เราควรจะไปลงตรงไหนบ้าง
ครับ
ที่มันจะงอกเงยขึ้นมาได้อะ
ครับก็แบ่งตามอาชีพเลยครับคือถ้าเป็นท่านท่านที่เป็นข้าราชการอยู่เนี่ยผมอยากแนะนำให้ลงทุนในกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเนี่ยเต็มสิทธิ์
ค่ะ อืม
เต็มสิทธิ์คือเอ่อ สิทธิ์เขาให้สูงสุดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะค่อยๆเพิ่มไปในแต่ละปีแต่ละปีเงินเดือนที่ถูกเพิ่มมาปุ๊บก็เพิ่มไปในกบขนะครับท่านที่อยู่รัฐวิสาหกิจหรือว่าเป็นพนักงานเอกชนและมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ให้ลงทุนเต็มสิทธิ์ นะครับพยายามเพิ่มระดับการออมขึ้นไปอันนี้จะเป็นเงินหลักสำหรับการบริหารเกษียณ
อืม
ส่วนท่านที่เป็นแบบพ่อค้าแม่ขายนะครับหรือว่าประกอบอาชีพอิสระ ไม่ไม่มีประกันสังคมนะครับแบบนี้ควรจะไปลงทุนไปออมเงินกับกอช กองทุนการออมแห่งชาตินะครับเขาก็จะมีเงินสมทบมาให้เราด้วยนะครับแล้วเราก็เป็นการฝึกการออมด้วย
อืม
นะครับแล้วก็เขายังมีหวยเกษียณอีกอันเนี้ยก็คล้ายๆกับสลากออมสินสลากธกสธอสนะครับก็ อันนี้คือสามอาชีพนะครับทีนี้ในการออมผ่านสามกลไกเนี้ยอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับก็จะแนะนำให้ไปลงทุนในกองทุนที่สามารถหักลดหย่อนภาษีได้
เช่น
นะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ อาร์ เอ็ม เอฟ
อาร์ เอ็ม เอฟ
นะครับแล้วก็อย่างในสองเดือนเนี้ยก็จะเป็นพิเศษนะสำหรับท่านที่พอจะมีรายได้ส่วนเพิ่มและจะไปลงทุนในระยะยาวหน่อยถือห้าปีก็ลงทุนในกองทุนไทย อี เอส จี Extra
อืม
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเชิงของการลงทุนเนี่ยทำขาเดียวไม่พอต้องอย่าลืมดูเรื่องของการจัดการความเสี่ยงและประกัน นะครับถ้าจะมองเรื่องแผนเกษียณเนี่ยเขาก็มีประกันแบบบำนาญ
ค่ะ
นะครับก็คือจ่ายเบี้ยประกันไปพอเราเกษียณปุ๊บตอนอายุห้าสิบห้าหรือหกสิบเนี่ยเขาก็จะมีเงินคืนมาให้เราเป็นรายรายปี นะครับทดแทนเงินเดือนที่เรา ไม่ได้รับจากการที่เราวางมือจากการทำงานครับ
ก็คิดว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไปเพียงแต่ว่าเราทุกคนนะคะก็ต้องตระหนักแล้วก็เริ่มลงมือวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้เพื่อเตรียมรองรับกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เหมือนกันนะคะ
ครับ
วันนี้ทางสำนักข่าว InfoQuest ก็ต้องขอขอบคุณพี่วิโรจน์มากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราสองคนก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ